รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม เห็นหน้าพวกเราสองคนแม่ลูกในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ ก็ทราบทันทีเลยนะคะ ว่ารายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมที่จะนำความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้กับทุกท่านแล้ว
ในช่วงแรกของรายการวันนี้ค่ะ ท่านพระครูวิวิทย์อรัญญธรรมเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมวิเวกจังหวัดอุดรธานี ยังคงมีธรรมสาระที่น่าสนใจมาชวนให้พินิจกันต่อ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ วันที่นี้ท่านจึงมีการฝึกสมาธิทุกวันนี้เจ้าคุณวัดพิษ พระภาวนา เจ้าคุณพระภาวนาภิรัตน์ท่านก็ ฝึกสมาธิอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมี3 ชั่วโมง6 ชั่วโมง12 ชั่วโมง24 ชั่วโมงให้เป็นรูปร่างให้คนทั้งหลายได้เห็นบ้างไม่ใช่พูดดีแต่ปาก ถ้าพูดดีปากเด็กน้อยพูดอันนั้นเพราะว่าแต่เราผู้ใหญ่พูดว่าสมาธิแต่ไม่เห็นเป็นรูปร่างมันก็คล้ายว่า โฆษณาสินค้าที่ไม่มีรูปร่าง โฆษณาสินค้าที่ไม่มีรูปร่างให้ได้เห็นให้ได้ดูให้ได้ชม ถ้าเราไปซื้อของที่ไม่มี ให้ดูเราจะตกลงซื้อไหม ภาคภาวนานี้มันก็ลักษณะนั้น แต่ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็แล้วแต่บุญญาวาสนาบารมีของใครของมันที่กล่าวมานี้ไม่ใช่ว่าโจมตีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างนั้นนี้อันนี้คือของจริงที่เราควรที่จะเอามาให้กันได้ดูได้ชมบ้างในครั้งพุทธกาลมีอยู่ แต่เราบอกว่าเผยแผ่พระศาสนาเผยแผ่ศีลธรรมแต่ศีลอยู่ไหนสมาธิอยู่ไหนไม่เป็นรูปร่างให้กันดู แต่ถ้าได้มาเห็นเป็นรูปร่างให้กันแล้วจะได้อิ่มใจบ้าง ก็เลยขอเสนออยู่ว่าถ้าพอเป็นไปได้ญาติโยมคนไหน ที่พอมีแววที่จะเป็นสมาธิ ก็เอาชื่อไปแล้วก็ไปอบรมสัก5 วัน 7 วัน 5 วัน 7 วันให้มันได้สมาธิมา3 ชั่วโมงบ้าง6 ชั่วโมงบ้างแล้วมาเดินจงกรมนั่งภาวนาให้ หมู่ให้คณะ ของเราผู้ทำงานร่วมกันนี้ได้ดูได้ชมแต่ว่าจะไม่ใช่ว่ามาอวดอ้างนะ แม้จะมานั่งอวดอ้างแค่ไหนก็ไม่ได้หรอกผู้ที่ไม่มีสมาธินะ ของจริงมันก็จริงอยู่อย่างนั้น ถ้านั่งสมาธิได้3 ชั่วโมงบ้าง6 ชั่วโมงให้คนอื่นได้ดูได้ชม อันนี้ก็สินค้าที่ควรเชื่อถือ เพราะเห็นเป็นรูปร่างแล้วเราเข้าไปนั่งใกล้จับดูผู้ที่ได้สมาธิ จะมีผิวพรรณอย่างนี้ เพราะปีติและสุขทั้งหลายหล่อเลี้ยง ยามเมื่อมีปีติหล่อเลี้ยงผิวพรรณก็ผุดผ่องใส อันนั้นคือผู้ที่ได้สมาธิได้ฌาน ยามเมื่อได้ฌานได้สมาธิเราก็สังเกตว่าผู้ที่มีความสุขอย่างเขาจะเอิบอิ่มไม่ทุกข์ร้อน ยามเมื่อเขาเอิบอิ่มไม่ทุกข์ร้อน อันนั้นคือจิตเขาเป็นพรหมนะ จิตเขาเป็นพรหมไม่ใช่จิตของมนุษย์ธรรมดาของเรา มันมีความอัศจรรย์อย่างนี้ในภาคปฏิบัติ อันนี้คือชาวพุทธเต็มขั้น เผยแผ่พระศาสนาเผยแผ่ศีลธรรมเผยแผ่คุณงามความดีให้แก่กันและกัน อย่างที่ญาติโยมเข้าไปหา เขาก็ ทุกข์ใจก็บอกว่าความทุกข์เรามีหน้าที่ไม่ใช่ไปเอามัน แต่เรามีหน้าที่รักษาใจอย่าไปรักษาความทุกข์ อย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้เรื่องสมาธิน่ะมันจะ ละเอียดไปตามขั้นตามลำดับ ไม่ใช่ว่าเราจะมาเอาความสุขพื้นๆอย่างนี้แล้วบอกว่ามีความสุขอันนี้คือความสุขพื้นๆ แต่ความสุขที่ปาณีตกว่านี้ยังมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ทำความเพียรที่มีความสุขมากกว่านี้ยังมี อันนี้โดยตรงแต่ถ้าเราไม่ทำความเพียรอย่างนี้ไม่ขวนขวายอย่างนี้ก็จะเหมือนกับหลวงปู่ถามพระหาว่า ไม่ปรารถนาความแก่ความเจ็บความป่วยความตายแต่ไปทำทานอย่างเดียวรักษาศีลอย่างเดียวเจริญสมถะอย่างเดียว แล้วตายไปมรณภาพไปก็ไปเจอความแก่ความเจ็บความป่วยความตายอีกก็เป็น เหมือนกับคนตาบอดจูงคนตาบอด มันน่าเจ็บใจไหมหมดทรัพย์ไปไม่รู้เท่าไหร่ทั้งชีวิต แต่เหมือนกับคนตาบอดจูงคนตาบอดไปเจอกันอีกภพใหม่ชาติใหม่ ร้องไห้คร่ำครวญโศกาอารุณต่อกันอีก แล้วมีใครช่วยเราได้ ไม่มีใครช่วยเราได้เลย ในหลักการหนึ่งด้วยสัจจะของข้าพเจ้าที่สาธยายสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมีศีลมีธรรมดีอย่างนี้ ก็มีส่วนแห่งความ เจริญในพุทธศาสนาในศีลธรรมเพียงน้อยนิด แต่จิตของผู้ประเสริฐทั้งหลาย พระอรหันต์เจ้าทั้งหลายผู้เจ้าทั้งหลาย ผู้ประเสริฐทั้งหลายนั้นมีสูงหาประมาณไม่ได้ เหมือนกับดวงอาทิตย์โผล่แล้วจากขอบฟ้า ทุกวันที่ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมา ทุกวันดวงอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมาไม่มีการแหว่ง แล้วก็ไม่มีการหวนกลับ ดวงอาทิตย์เป็นอย่างนั้น ศีลธรรมในพระพุทธศาสนา บารมีธรรมของผู้ประเสริฐ ก็เป็นลักษณะนั้นด้วยสัจจานี้ข้าพเจ้าได้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สาธยายคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งคุณธรรมบารมีธรรมและแจ่มแจ้งในธรรมที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านประกาศไว้ดีแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ยังไม่แจ่มแจ้งที่ยังไม่เกิดที่ยังไม่มีขอจงแจ่มแจ้งและเกิดขึ้นมีในขันธสันดานของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อันนี้เราทำบุญทำทานนะที่ไหนก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานอย่างนี้สัจจะอย่างนี้นะโอ้ มันเป็นกำลังใจแก่เราผู้อ่อนล้า มันเป็นกำลังใจแก่เราผู้หมดหนทาง เหมือนกับบุคคลผู้จะหมดเรี่ยวแรงจะตายแล้วไม่มีที่พึ่ง พระอาทิตย์โผล่ขึ้นแล้วไม่หวนกลับเต็มทุกวันจิตใจของข้าพเจ้ายังบกพร่องด้วยสัจจานี้ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นแล้วไม่ลำเอียงใครทั้งสิ้นในโลกนี้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ ไม่ลำเอียงในคนในสัตว์ แสงแห่งดวงอาทิตย์นั้นโผล่ ขึ้นแล้วส่องไปได้ทุกที่ แต่ข้าพเจ้าบอกว่ามีปัญญายังลำเอียงคนโน้นยังลำเอียงคนนี้ มันน่าอายดวงอาทิตย์ อันนี้เป็นการ ขัดเกลาใจของเราเองทั้งหมดเลย ฉะนั้นผู้มุ่งหวังเพื่อความผาสุกอย่างแท้จริงอย่างที่กล่าวมาที่ได้ยินนั้นเนี่ย มุ่งหวังอย่างนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้คิดได้พูดได้ทำ ในสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยให้มีทานดีศีลดีสมาธิดีปัญญาดีทุกขณะจิตทุกขณะอารมณ์ดับทุกข์ได้ง่ายๆแก้ปัญหาได้ง่ายๆเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ง่ายๆ เหมือนกับดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นแล้ว ไม่ได้ยากเลยในการส่องแสงสว่างนั้นไปทั่วทุกทิศ เป็นสิ่งที่ง่าย ยามเมื่อเรานึกอย่างนี้ทานดีก็ทานเป็นไปเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน ศีลดีก็ศีลเป็นไปเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน สมาธิดี สมาธิเป็นไปเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน ปัญญาดี ปัญญาเป็นไปเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานทุกขณะจิตทุกขณะอารมณ์ดับทุกข์ได้ง่ายๆแก้ปัญหาได้ง่ายๆเข้าสู่สมาธิสมาบัติมรรคผลนิพพานได้ง่ายๆ บุคคลใดตั้งความปรารถนาและทำความเพียรลักษณะนี้ จะอยู่บ้านก็ตามอยู่วัดก็ตามอยู่ที่ทำงานก็ตามอันนี้เป็นชาวพุทธเต็มขั้น เต็มใจ เพราะมีที่พึ่งอย่างเต็มใจ คำว่ารักเขาข้างเดียวนี่ สามีภรรยาบ่าวหนุ่มสาวรักกันยังบอกว่ารักกันบ้างชังกันบ้าง แต่ใช้คำว่ารักเขาข้างเดียวก็คือร่างกายนี้ เราเอาอาหารให้ดีๆเสื้อผ้าอาภรณ์ให้ดีๆเครื่องนุ่งให้ดีๆยารักษาโรคให้ดีๆอาหารดื่มทุกวันมีแต่ของดีๆ แต่พอมันออกมาสิ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ ไม่ได้ลำเอียงไม่ได้ลำเอียงรูขุมขนอะไรทั้งสิ้น ล้วนแต่เป็นของปฏิกูล ล้วนแต่เป็นของปฏิกูลไหลออกมาทั้งหมด เรารักร่างกายแต่ร่างกายไม่รักเรามันน่าเจ็บใจไหม อันนี้คือภาษาหนึ่งว่ารักเขาข้างเดียว ยามเมื่อมันออกมาอย่างนั้นเราก็เป็นขี้ข้ารับใช้มันอาบน้ำให้มันต้องปรุงต้องแต่งต้องสารพัด ตั้งแต่ตื่นขึ้นจนถึงนอนหลับทุกวัน เรารับใช้มันถึงขนาดนี้มันก็ยังแก่ยังเจ็บยังป่วยยังชราภาพขนาดนี้เราจะเป็นผู้ ที่อ่อนทางปัญญาเป็นขี้ข้ารับใช้มันไปแบบไม่มี ปัญญาที่จะหนีจากมันมันน่าเจ็บใจจริงๆ ทั้งที่มันก็ให้ความแก่ความเจ็บความป่วย หนักและพอควรแล้วสิ่งสกปรกมันก็ออกมาจาก ศีรษะจนถึงเท้าทุกวันมันน่าอายเนี่ย เราไปหลงรักมันแต่มันไม่รักเราเลย เวลากินนะมีแต่ของอร่อยแต่ว่ามันออกมามีแต่ของสกปรกเหมือนกับซากศพเดินได้ ก็ลองสิไม่อาบน้ำสัก2 วัน 3 วันเดินใกล้กันเนี่ยไม่แตกต่างจากซากศพหรอก อันนี้ภาคภาวนาพื้นๆนะไม่ได้นั่งภาวนาไม่ได้ละเอียดเอาอะไร เราเห็นตามความเป็นจริงกันทุกคนว่าอันนี้คือซากศพเดินได้ ทุกข์ในร่างกายของเราภพนี้ชาตินี้ขนาดนี้พอควรแล้วยิ่งเราไปดูคนที่เขานอนเก็บตัวคนคางอยู่โรงพยาบาลนี่ อุบัติเหตุเอ่ยเจ็บป่วยร้องครวญครางแล้วไม่ได้พูดกันหรอก ไม่ได้คุยกันหรอกมีแต่โอ้ย ร้องขนาดไหนก็ไม่มีใครช่วยได้ เห็นตามความเป็นอย่างแล้วน่าสรรเสริญไหมน่าอิ่มใจไหม หรือน่าปลงธรรมสังเวช มีความสุขนักหรือที่เขาแก่แล้วเจ็บแล้วป่วยแล้วนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลเราไปเห็นแล้วอันนั้นฉันพอใจเหลือเกินฉันปรารถนามาเป็นมนุษย์ฉันต้องการสิ่งเหล่านี้แหละ อย่างนั้นหรือ ฉันต้องการสิ่งเหล่านี้ความแก่ความเจ็บความป่วยความชราฉันต้องการเหลือเกินยามเมื่อฉันต้องการแล้วฉันเจอแล้วอิ่มใจนักหนา เป็นลักษณะนั้นหรือ อันนี้ภาคปฏิบัติไม่ได้มีเลยแต่ว่าเอาปัญญาพื้นๆเนี่ยไปสอดส่องเข้าไปเห็นตามความจริงโอ้ เราหลงมาตั้งนานเนาะ เราแบกความทุกข์มาตั้งนานเนาะเราแบกความหลงของเรามาตั้งนานเนาะ เราจะแบกความหลงเราไปถึงไหนกัน ยังไม่เข็ดยังไม่หลาบอีกหรือ มันจะปัญญาเกิดขึ้นมันจะดูเด็ดเป็ดมันขึ้นมาตอนนี้โอ้ ทางที่จะหนีจากกองทุกข์ทั้งหลายโอ้สามีก็เป็นซากศพเดินได้ภรรยาก็เป็นซากศพเดินได้คนทั้งหลายก็เป็นซากศพเดินได้แล้วมันจะประเสริฐตรงไหนสุดท้ายก็ไปเผาทิ้ง โอ้ ทำไมถึงหลอกฉันได้ดีนักนะความโง่ของฉันเอง ความหลงของฉันเอง ยามเมื่อเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ภาคภาวนามันมาประกอบด้วยอันนี้คือ เป็นชาวพุทธหรือว่าเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมที่ไม่ลำเอียงต่อสังขารร่างกายของตัวเองและบุคคลอื่น ยามเมื่อเห็นตามความเป็นจริงเราจึงน่าเบื่อหน่ายในสังขารร่างกายของเองและคนอื่น ทางของผู้ เห็นภัยในวัฏสงสารคือแก่เจ็บป่วยตาย เจ้าชายสิทธัตถะเห็นคนเจ็บ เห็นคนป่วย เห็นคนตายเห็นสมณะ พระองค์ยังหนีออกจาก เราทั้งหลายบอกว่ามีปัญญาแต่เห็นกันทุกวันแต่ไม่ยอมที่จะหนีออกจากโอ้ ปัญญาของเราทำไมถึงแตกต่างกันนักหนา จริงอยู่ เรามีความสุขในการหาอยู่หากินในโลกนี้จริง แต่ความสุขประเภทนี้ ถ้าพูดตามหลักพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายป่าก็เรียกว่ามีความสุขเหมือนกับพวกสัตว์เดรัจฉาน เพราะหากินเหมือนกันกับเขา แต่เขาหากินแล้วเขานอนหลับสบายบนต้นไม้ไม่ได้คุกกับใคร สามีภรรยาไม่ทุกข์กับกัน บุตรธิดาทั้งหลายไม่ได้ทุกข์ด้วยต่างคนต่างอยู่ต่างกินต่างคนต่างไปเฉย นอนหลับไม่ใช้ยาระงับประสาท แต่เราผู้มีความรู้นี่โอ้ อย่างเมื่อวานที่ไปหา เบื่อหน่ายในชีวิตแล้วก็มีแต่ทุกข์โทษมีแต่อุปสรรคมีแต่โรคภัยไข้เจ็บอยากจะตาย โอ้ สัตว์เดรัจฉานมันไม่อยากตายเลยมันรักชีวิตของมันแต่คนเราแท้ๆเนี่ยอยากจะตายไม่อยากอยู่แล้ว โอ้ อันนี้เพราะ เราท่านทั้งหลายไม่ใช่ว่าท่านนะอันนี้คือความจริงในโลกสอนเรา ยามเมื่อความจริงในโลกสอนเราลักษณะนี้ก็โอ้จริงอย่างที่เขาพูด จริงอย่างที่เขาเป็นโอ้มันทุกข์เหลือเกิน ไม่อยากจะเกิดอีกแล้วอยากจะตายให้หมดสิ้นไปแต่ความอยากจะตายให้หมดสิ้นไปนั้น คือในภาคปฏิบัติแค่นั้นจึงจะหมดสิ้นแต่ถ้าไม่มีภาคปฏิบัติแล้วจะไม่หมดจะไม่สิ้น จากกิเลสทั้งหลายจะเป็นขี้ข้ารับใช้ความทุกข์ต่อไป ต่อไปภพนี้ภพหน้าก็ตามเป็นขี้ข้ารับใช้ความทุกข์ของตัวเองไม่ใช่เป็นขี้ข้ารับใช้ความทุกข์คนคนอื่น ฉะนั้นมีโอกาสมาณสถานที่แห่งนี้ก็เพื่อรักษาท่านทั้งหลายทุกดวงจิตทุกชีวิตผู้เกี่ยวข้องถ้าเรารักษากันเหมือนกับผู้บริหารจัดการลักษณะนี้คือรักษาท่านทั้งหลายให้มีศีลมีธรรมเหมือนกัน คนที่เขารักกันเขาจะคุ้มครองกันด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาด้วยทานอันนั้นเป็นพื้นฐานของคนผู้รักกันเพราะปรารถนาดีต่อกันในวันข้างหน้าจะไม่ไปสู่ ที่ลำบาก ทรัพย์สินเงินทองจะไม่ลำบากสติปัญญาจะไม่ลำบากแม้ร่างกายจะไม่พิกลพิการก็อาศัยผู้ที่ให้ทานดีศีลดีสมาธิดีปัญญาดีถ้ามีลักษณะนี้อยู่ในจิตในใจของกันและกันอันนี้คือคนรักกัน แต่ถ้าตรงกันข้ามเราจะเห็นว่าเขาจะไม่เกื้อกูลกันให้ทาน ยามเมื่อกรรมตัวนั้นตอบสนองในวันข้างหน้าเขาจะเป็นคนข้นแค้นอนาถาถือกระเบื้องขอทานถือกระลาขอข้าวหากินผืดเคือง ถ้าเขาไม่มีศีล เราจะเห็นว่าบางคนเกิดมาพิกลพิการ พิการทางกายพิการทางใจเพราะเขาเบียดเบียนสัตว์ไว้มากเราเห็นอย่างนั้นแล้วเรา ไม่เป็นคนผู้ทำความบกพร่องให้แก่กัน หรือเกิดมาปัญญาเขาไม่ดี อันนั้นก็มีอยู่ให้เราได้เห็นดาดดื่นไปฉะนั้นเราท่านทั้งหลายรักกัน อยู่ด้วยกันแม้ครอบครัวเดียวกันถ้าพ่อแม่ดีมีศีลมีธรรมดีลูกก็มีศีลมีธรรมดีพ่อแม่ก็อิ่มอกอิ่มใจในครอบครัวเดียวกันแต่ถ้าพ่อแม่มีศีลมีธรรมดีแต่ลูกพิการล่ะ เราท่านปรารถนาไหม ไม่ปรารถนาเลย หรือในบริษัทเดียวกันอย่างนี้ มีใครคนหนึ่ง พิกลพิการขึ้นมาเรารับทำงานไหม หรือในขณะที่รับทำงานอยู่แต่กรรมบางอย่างมันให้ผลทำให้เป็นคนพิการ มันก็น่าเสียดายกัน มันก็น่าเห็นใจกันไม่น่าสงสารกัน อันนี้แหละถึงมีกิจกรรมลักษณะนี้ได้ยินได้ฟังก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเพราะเรารักกันอยากให้ชีวิตของกันและกันไปในฝ่ายที่ดีมีศีลมีธรรมงามขึ้นในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดในครั้งพุทธกาลมีอยู่ แม้ในปัจจุบันนี้ผู้ที่งามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดก็มีอยู่ผู้ที่รวยทรัพย์ภายนอกในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดก็มีอยู่ผู้ที่ได้สมาธิสมาบัติมรรคผลนิพพานก็ยังมีอยู่แต่เราท่านทั้งหลายก็ไม่ใช่ว่าดูถูกตัวเองดูถูกท่านก็ทำความเพียรไป ตามวาสนาบารมีที่มีไม่ได้ว่าเช้าสายบ่ายค่ำกลางคืน ถ้าเราทำได้แล้วอิ่มใจทั้งตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนค่ำตอนกลางคืนอันนี้คือเรารักษาคุณงามความดีของเราไม่ได้ไปรักษาบาปของใครส่วนบาปเป็นเรื่องของเขาแต่ถ้าเราไม่ฉลาดบางคนไม่ฉลาดไปรักษาบาปเขาเห็นเขาทำอย่างนั้นเขาพูดอย่างนั้นเขาทุกข์ใจอย่างนั้นก็ไปทุกข์ใจกับเขาร้องไห้กับเขา อันนั้นคือไปรักษาบาปเขา เรียกว่ามีปัญญา มีปัญญาแต่ไปรักษาบาปเขาแต่ไม่มีปัญญารักษาบุญตัวเอง ก็เลยใจของตัวเองเร่าร้อนเพราะบาปของเขา ถ้าเป็นลักษณะก็โอ้ ใครครับว่าเราปล่อยกันทิ้ง อย่าเป็นผู้ที่ตาบอดจูงคนตาบอด ถ้าเป็นคนตาบอดจูงคนเราจะเสียใจในภายหลัง แล้วใครช่วยเราได้เราก็เป็นผู้ที่ บอดมาแล้วก็บอดไป มันน่าอาย แต่ถ้าเราเกื้อกูลกันลักษณะนี้ย่อม ไปสู่สุคติบ้างสวรรค์พรหมโลกและนิพพานบ้างตามบุญญาวาสนาที่มีมาฉะนั้นด้วยสัจจะแห่งธรรมบางอย่างบางหัวข้อบางอัดบางธรรมที่กล่าวมาที่มีหยาบบ้างปาณีตบ้างปานกลางบ้างจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายทุกดวงจิตทุกชีวิตผู้มาณสถานที่แห่งนี้และ ทุกดวงจิตทุกชีวิตผู้เกี่ยวข้องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอจงได้รับทราบขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความผาสุกในชีวิตคุณงามความดีเราใดที่ยังไม่มียังไม่เกิดยังไม่เจริญยังไม่งอกงามเหมือนกับต้นไม้ที่ยังไม่ออกดอกออกผลยังเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์อยู่ยามเมื่อการเวลามีแล้วผลเหล่านั้นย่อมออกมาอีกจากดอกและผลเหล่านั้นอันนั้นคือต้นไม้ผลแห่งคุณงามความดีของเราท่านทั้งหลายที่สั่งสมบ่อยๆก็เป็นลักษณะนั้นด้วยสัตว์นี้ด้วยสัจจานี้จงเป็นเหตุเป็นใจท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เพียบพูนสมบูรณ์ด้วยโภคะสมบัติบริวารสมบัติพรหมสมบัติและนิพพานสมบัติเกิดขึ้นในขันธสันดานโดยเร็วพลันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลละนานเทอญ
เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เราเป็นชาวพุทธเต็มขั้นได้นะคะ และช่วงหน้าคุณแม่ปรางและจะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามกันได้เลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัตน์วันนี้ปรางรัตน์มีพลังแห่งความเมตตามาฝากทุกท่าน แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นลองไปสดับรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
โลโกปัตถัมพิกาเมตตา เมตตาธรรมนั้น ค้ำจุนโลกนี้ไว้ ในภาษานั้นเมตตามาจากคำเมคือตัวเราตัตตาคือความเป็น พระพุทธเจ้าท่าน ย้ำว่า นัตถิอัตตสมังเป๋มัง รักอื่นเสมอด้วยรักตัวเราไม่มี ที่โลกมันวุ่นเพราะพลังเมตตาในตัวปัจเจกบุคคลมันลดลง ตอนนี้เรามาปรับเสียใหม่ เรามาเมตัตตา มาส่งพลังความรัก เติมลงสู่จิตใจของตน ทุกๆวัน เพราะว่าบุคคลผู้ มีเมตตาเนี่ย หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่นอนฝันร้าย เป็นที่รักของเพื่อนมนุษย์ เป็นที่รักของอมนุษย์ เทวดาตามคุ้มครองและรักษา ไม่ตายด้วยยาพิษคมหอกคมดาบ หรือประสบอุบัติเหตุ ผิวหน้าดูอ่อนกว่าวัย นั่งสมาธิเข้าสมาธิได้ทันที รู้ด้วยว่า เมื่อไรเราจะหมดอายุไข และถ้าหากว่าละสังขารขณะที่ยังไม่บรรลุเป็นพระอริยบุคคล ชั้นใดชั้นหนึ่ง ย่อมไปสู่พรหมโลก พลังเมตตายิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้ ท่านผู้ฟัง ไม่คิดที่จะเติมพลังเมตตาบ้างหรือ ท่านยังไม่พร้อมเดี๋ยวพวกเราทีมงาน ส่งพลังเมตตาไปทุกคนนะ ที่ยืนอยู่ก็ให้ยืนที่มีความสุข ที่เดินอยู่ ขอให้เดินอย่างมีความสุข เรื่องนี้มีตัวอย่างมากมาย พระมเหสีของพระราชาบางพระองค์ ถูกคนปองร้าย ท่านส่งพลังเมตตา จนน้ำที่เขาต้มจนเดือด กลายเป็นน้ำมนต์ พระพุทธเจ้า ถูกคนปล่อยช้างมากระทืบ พลังเมตตาทำให้ช้างหมอบลงกราบ ขอความมีพลังเมตตา จงมาอยู่ในใจของท่านทั้งหลาย จงทั่วกันในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อทั่วกันเทอญ
สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมตอนหนึ่งตอนใดของรายการ สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านเว็บไซต์และ QR Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลา มีความสุขกันมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ